นะครับผมสวัสดีครับผมนะสวัสดีอีกรอบนะครับผมตอนนี้ก็ลงจากรถนะครับถึงสวนนะครับที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่สาวนะครับแกมาเก็บรอไว้แล้วนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับนัดกันไว้นะครับว่าจะ มาเก็บนะครับแตงโมนะครับ สนุกสนานกันเลยครับเด็กๆนู้นฝั่งนู้นครับเก็บสนุกสนานกันเลยนะครับผม มานะครับเป็นครอบครัวนะครับผม ครับวันนี้นะครับจะมาเล่า หลักการนะครับถึงวิธีการปลูกให้ฟังนะครับผม ว่าข้อดีไม่ดีนะครับยังไงนะครับในการนะครับปลูกแตงโมหลังนานะครับผม ข้อดีนะครับหนึ่งเนาะเอาข้อดีก่อนเนาะ คนเราก็ต้องอยากฟังข้อดีก่อนนะครับ ข้อดีนะครับก็คือนะครับ หนึ่งนะครับหลังจากที่นะครับเราเก็บเกี่ยวข้าวนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ ไถเลยนะครับผมไถนานะครับไถนาไถฟางนี่แหละแล้วก็ ยกร่องนะครับ จะว่าร่องก็ได้ไม่ร่องก็ได้นะครับนี่ดูนะครับดูตัวอย่างนะครับที่ผมทำไถแล้วก็ ปั่นดินพรวนดินนะครับแล้วก็ นำนะครับเมล็ดแตงโมนะครับมาหยอดลงดินเลยนะครับผม ลูกดกลูกสวยมากนะครับนี่ นะครับหลังจากนั้นก็ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับไม่ต้องรดน้ำนะครับไม่ต้องพรวนดินนะครับ เราก็ ปล่อยนะครับไว้อย่างนั้นเลยนะครับ ครับลูกใหญ่ๆนะครับไซส์สวยๆนะครับดกมากนะครับ ครับข้อดีคือหนึ่งนะครับไม่ต้องดายหญ้านะครับ สองนะครับปุ๋ยเราจะใส่นะครับรองก้นหลุมไว้นะครับตั้งแต่แรกนะครับ เราจะใช้ปุ๋ยนะครับสูตร เสมอนะครับ15 15 15นะครับรองข้างล่างนะครับแล้วเราก็ ไถนะครับยกร่องกบนะครับ ดินนะครับดูนะครับ อันนี้อาจจะมีเชื้อรานิดหน่อยนะครับคือเชื้อเรียกเชื้อราลาน้ำค้างนะครับลาน้ำหมกค้าง โอ้ตัวนี้มีหวยด้วยนะครับนี่ ออกไปแล้วนะครับโอ้ย ไม่ทันนะครับ ไม่ทัน ครับ ครับหนึ่งนะครับเอาข้อดีเนาะกับทวนข้อดีก็คือหนึ่งนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับเราก็สามารถนะครับไถนะครับไถนานะครับ ปั่นนาปั่นดินนะครับพรวนดินนะครับปลูกได้เลยนะครับ แล้วก็ สองนะครับไม่ต้องรดน้ำนะครับข้อดีคืออีกข้อที่สองคือไม่ต้องรดน้ำนะครับไม่ต้องคอยมารดน้ำนะครับเพราะว่า มันยังเป็นช่วงฤดู เก็บเกี่ยวอยู่นะครับ ดินก็ยังชุ่มๆอยู่นะครับผมยังชุ่มอยู่เนาะเอาเป็นว่าดินยังชุ่มอยู่ยังอยู่ในช่วง ปลายฝนนะครับ แล้วก็เข้าหนาวนะครับ พอหมดฝนก็เป็นฤดูหนาวต่อนะครับนี่ดูนะครับ ดินก็ยังชุ่มๆอยู่นะครับนี่ เพราะว่า ทำไมถึงชุ่มนะครับ เพราะว่าพวกเรานะครับ ทุกวันนี้นะครับ ชาวนานะครับ เกษตรกรทุกวันนี้ ทำนานะครับลัดขั้นตอนนะครับ เพราะว่า สมัยก่อนนะครับ เรานะครับ เก็บเกี่ยวข้าวด้วยมือนะครับ ปีใหม่นี่ยังเกี่ยวข้าวอยู่เลยนะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับ เราเกี่ยวข้าววันเดียวเสร็จนะครับ มันก็เลยเร็วนะครับ เร็วกว่าฤดูนะครับ ข้อที่สอง ไม่ต้องรดน้ำนะครับ กลับมาแล้วครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็คอยแค่ดูแลนะครับ ข้อที่3ก็ไม่ต้องพรวนดินนะครับ คอยพรวนดินนะครับ เพราะว่า เข้าฤดูหนาวพอดีนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ คอยดูแลบ้างประปรายนะครับ มีเพลี้ยมีอะไรแล้วก็ฉีดพ่นยานะครับ นิดหน่อยนะครับ ผมแล้วหลังจากนั้นก็ครบนะครับ 70-75 วันนะครับ เราก็มาเก็บ ลูกไปขายแบบนี้เลยครับ ผมง่ายมากครับผม ง่ายครับง่าย ถึงอายุก็มาเก็บไปขายครับลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ดกมากนะครับ ผม แตงโมที่ผมใช้ปลูกนะครับ ดกมากนะครับ ดูนะครับปลูกประมาณนะครับ น่าจะประมาณ3ไร่นะครับ3ไร่นะครับ ตรงนี้นะครับหน้าแปลงนี้ก็ประมาณ1ไร่นะครับ แล้วก็ปลูก1 2 3แปลงไปนะครับ นี่นะครับ สวยจริงๆนะครับ ผม สวยแล้วก็ดกนะครับ นี่ก็เริ่มอากาศเริ่มจะเย็นเข้าฤดูสู่ฤดูหนาวใบเขาก็จะเริ่มแห้งนะครับเริ่มแห้งแล้วนะครับ ลูกเยอะแยะมากมายนะครับละลานตาไปหมดนะครับ เห็นไหมครับลูกเยอะแยะนะครับ สวยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตนะครับ ไปเก็บแตงโมก่อนนะครับ ผมใครสงสัยอะไรข้อไหนยังไงนะครับ ก็ คอมเมนต์นะครับสอบถามมาได้เลยนะครับ ดูครับ ลูกใหญ่ๆไซส์สวยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับพาเด็กเก็บแตงโมกันนะครับผม